โคตรคึกคักเลยครับรอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับไทยเจอกับซีเรียโอ้โหตอนนี้บ่าย 3:30แต่บอกเลยครับแฟนบอลชาวสงขลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาเตรียมเชียร์พลพรรคช้างศึกกันแบบแน่นขนาดเลยทีเดียวบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลย มาจากไหนกันไปรุ่นมาจากไหนกัน มาจากไหนนะ ปัตตานี ดูหน่อยดูหน่อยวันนี้โอ้โหมากันเยอะมากเลย มากันเยอะมากเลย มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมมาเชียร์ใคร โอ้โห FC สุภชัยสุภชัยวันนี้ทีมชาติไทยจะชนะไหมลูกชนะ สกอร์เท่าไหร่ดี 3-0 โชว์หน่อย ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ
น้องแพรวันนี้มา เชียร์นักเตะคนไหนเป็นพิเศษไหม
ชื่ออะไรนะ ไม่รู้ เอเลีย
เอเลียสครับเป็น FC เอเลียสเหรอครับ วันนี้คิดว่าทีมชาติไทยจะชนะเท่าไหร่
ชนะค่ะ 4-0
4-0 โอเคเดี๋ยวรู้
เพราะบัตรก่อนยิงไป3ไง
เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้แม่นหรือเปล่าขอบคุณมากมาก อันนี้สวัสดีครับ มาเชียร์ใครครับ โอ้พี่เกลสั้นมาเชียร์ใครครับ
โจนาธานค่ะ
อ๋อมาจากไหนนะครับเนี่ย
มาจากหาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่เลยวันนี้คิดว่าทีมชาติไทยจะชนะไหมครับ
ชนะ
คิดว่าสกอร์เท่าไหร่ 100% เลยมาเชียร์นักบอลคนไหนเป็นพิเศษไหม
เชียร์พี่เจแล้วกัน
พี่เจชนาทิพย์คิดว่าเกมนี้ทีมชาติไทยจะชนะเท่าไหร่ครับ
10-0 ค่ะ
10-0 โอ้โหสุดยอดเอาไปดูว่าจะยิงถึงหรือเปล่าขอบคุณมากๆครับ มาเชียร์ใครพิเศษบ้าง
พี่สุภชัยครับพี่อาร์ม
สุ ภชัย
เพิ่งได้ลายเซ็นมา
แสดงว่ามาจากปัตตานีเลยไหม
ไม่ครับ
อยู่นี่แหละครับ โอ้เชียร์ตั้งแต่บุรีรัมย์แล้วนอกจากอาร์มเชียร์ใครพิเศษอีกไหม พี่เจ
เจค่ะพี่เจ
เอาฟันธงหน่อยวันนี้ทีมชาติไทยชนะกี่ประตูดี
3-0 ไปเลยค่ะ
เอาชัวร์ขนาดนี้มั่นใจขนาดนี้เดี๋ยวไปดูว่าจะ 3-0 จริงหรือเปล่าขอบคุณมากครับ สวัสดีชื่ออะไรชื่ออะไร
แป้งค่ะ
น้องแป้งอันนี้น้องอะไรฮะ
บีเบลค่ะ
บีเบลนะวันนี้มาเชียร์นักฟุตบอลคนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
สุพนัท
สุพนัท
สุพนัทค่ะ
สุพนัททำไมชอบพี่แบงค์จังถามใครก็มีแต่คนชอบพี่แบงค์สุพนัทเพราะอะไรฮะ
มีเสน่ห์ค่ะ
มีเสน่ห์
รอค่ะ
รอ คิดว่าวันนี้พี่แบงค์จะยิงประตูได้อีกไหม
ได้ค่ะ
ฝากอะไรถึงพี่แบงค์หน่อย
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้
คิดว่าวันนี้ทีมชาติไทยจะชนะกี่ลูกครับ
3 ลูกค่ะ
3 ลูก
10 ไปเลยค่ะ
10 ไปเลย
แจกค่ะแจก
โอ้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เนสกาแฟสูตรใหม่ฮันนี่เลมอนค่ะมารับฟรีได้นะคะ
อ๋อ นี่เลยนะครับดื่มแล้วดูสดชื่นไหม
สดชื่นค่ะเชียร์ฟุตบอลได้ทั้งคืน
สดชื่นเลยนะ เป็นไงวันนี้มาเชียร์ใครครับ
มาเชียร์แบงค์ค่ะสุพนัทปรเมศด้วย แบงค์ค่ะแบงค์อย่างเดียว นิโคลัสค่ะ
ถ้าเลือกนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ตรงสเปคเรา
ก็ถือว่าเป็นการ
เป็นใครดีครับ
ครั้งยิ่งใหญ่
แบงค์ค่ะแบงค์สุพนัทค่ะ
ที่สร้างประวัติศาสตร์
เหมือนกันค่ะ
ให้กับ
ปฏิวัติค่ะ
ชาวจังหวัด
ทำไมถึงเป็นแบงค์
โดยท่านสุพิษ
สเปค
รอ
ยิ้มหวานเข้ม
การ
เข้มยิ้มหวานค่ะหล่อค่ะชอบคนหล่อค่ะ
ครับเนี่ย
มากันตั้งแต่บ่ายโมง
โอ้โหบ่ายโมงเลย
ครับผมเชียร์สองรอบทีเดียวเลย
นี่เลยครับ
กินหลายมื้อแล้วค่ะ
นี่มีอาหารเตรียมมาพร้อมนะฮะสุดยอดเดี๋ยวเติมพลังก่อนที่เข้าสนามกัน
ครับผมไทยแลนด์ไทยแลนด์
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับก่อนเกมเดี๋ยวเราไปที่สนามกันนะครับเราไปดูว่าบรรยากาศในสนามจะคึกคักมากแค่ไหนแล้วก็ทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์คิงส์คัพในครั้งนี้ได้หรือเปล่านะครับจะสุกหรือจะก่อยเดี๋ยวได้รู้กันตอนนี้ไปลุยกันที่สนามเลยฮะทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามติณสูลานนท์เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับในสนามนี่ครับแฟนฟุตบอลเพียบเลยนะครับ 25,000 คนเต็มแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศวันนี้เนี่ยไม่มีฝนตกแน่นอนครับเดี๋ยววันนี้จะได้ดูเกมมันๆเกมสนุกสนานนะครับเดี๋ยวระหว่างเกมจะเป็นยังไงบ้างเราส่งแรงเชียร์แรงใจทีมชาติไทยกันไปพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้ทีมชาติไทยก็นำทีมชาติซีเรียไปแล้ว 1-0 นะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหต้องบอกว่าเล่นกันได้ดีแล้วก็มีโอกาสทำประตูขึ้นนำหลายครั้งนะครับก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จจากเอกนิษฐ์ปัญญานะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงพักครึ่งการแข่งขันครับโอ้โห สุดยอดมากๆครับวันนี้ทีมชาติไทยสุดยอดมากๆครับเดี๋ยวเรามาดูต่อในครึ่งหลังนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้ยจ่ายพลาดโดนตีเสมอแล้วทีมชาติไทย ปัน นำแล้วโอ้โห สะใจ ขนลุกขนลุกทีมชาติไทยทำได้ครับคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพมาครองได้เป็นสมัยที่ 16 ครับหลังจากที่เอาชนะซีเรียไปอย่างรู้สึกไงบ้างครับวันนี้กับ
มันมากครับมันมากครับ
โอ้โหมันมาก
สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณมากครับ เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
สุดยอดครับ
โอ้โหดีใจไหมครับ
คอแห้งหมดเลย
โอ้โหสุดยอดมาก
ผมถึงตี 12นี่
ออกมาจากไหนครับพี่
สบายย้อยครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับผมให้ครับพี่
ครับผมสุดยอด
เป็นไงพี่วันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกมากเลยครับวันนี้โอ้โหวันนี้เจยิงเข้าตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ผมโหเจ็บคอหมดอ่ะ
เจอีกแล้วเป็นไงบ้างวันนี้โอ้โหวันนี้
โคตรมันเลยสนุกมาก
ครับวันนี้
ดีค่ะ ดีใจมากเลยค่ะที่ชัยเราชนะ
เย้
2-1ครับ2-1โอ้ enjoy ครับผม2-1 enjoy ครับผม enjoy มาก2-1ครับ2-1
สุดยอดไหมพี่เจสุดยอดไหม
สุดยอดครับสุดยอด
มันมากครับมันมาก ที่หนึ่งครับผม
สุดยอดมากๆแฟนบอลมารอเลยนะครับ
สุดยอดครับ เลยもう田舎の
เป็นอะไรที่เราแบบว่าทุกคนทำได้ดีมาก
皆さん良かったんですよ。サポーターもマニに来てもらって。
แรก1 ล้านนัดที่สองเตรียมแล้วใช่ไหม
1試合目100
เตรียมอะไรทุกพื้นทำไม ตอนแรกอาชีพชนะเลิศ
最初
2 ล้านเป็น3 ล้านเปลี่ยนเป็นได้แชมป์จะได้5 ล้าน
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของความสนุกสนานของศึกบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับแฟนบอลชาวใต้ต่างคลั่งเกมลูกหนังมากๆนะครับหวังว่าในอนาคตฟุตบอลไทยนะครับจะไปแข่งขันที่จังหวัดสงขลาอีกครั้งนะครับนี่ก็เป็นแป๊บคุยบอลที่หยิบยกมาพูดคุยแล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ